ก็สวัสดีทุกท่านทั้งหลายนะครับ ก็มากับที่ GTA san EP2 อีกแล้วนะครับ ก็ไปทำภารกิจไรเดอร์กันเถอะ มา ภารกิจนี้ภารกิจไม่ได้ยาก ภารกิจนี้ไม่ได้ยากนะ
Hey man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure.
ผมคิดว่าข้าวดีกว่ามันบั๊กอะ
Show me how they drive on the East Coast, homie.
Hey, old Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
ก็ภารกิจนี้เราต้องไปตัดผมเพราะว่าไรเดอร์บอกว่าทรงผมเรามันดูจืดชืดไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
You got 5 minutes?
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะ
DJ.
มันไม่พาเราไปตัดผมหรอกฮะ
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
ถ้าทรงผมเรามาแบบ
Always here, fool.
แบบมันดูแบบดูไม่ค่อย
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
ไม่ ดูดี มันก็ไม่พาเรามาที่นี่หรอก ครับ
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
เออเร็วเร็วเร็ว
Sit yourself down, CJ. Your moms used to choose your styles.
กูจะเลือกทรงผมไหนก็ได้นะครับว่ากูจะเลือกแบบผมก็ได้ หรือว่าจะเลือกแบบนี้เท่ไหมล่ะ
A Johnson boy through and through.
โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ไปที่หาไรเดอร์ โอเคนะครับก็มา
Shit. I told you he was crazy.
ตะกี้บั๊ก
Man, you
ตะกี้มันเกิดบั๊กอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
Man, what's this?
มัน
Shit look
เหมือนแบบว่าร้านพิซซ่าปริศนาเนี่ย มันมีอะไรบางอย่าง
Looking too skinny, CJ.
หรือว่ามึงเมาวะ
Wanna get us something to eat. Finish this.
เออ
Take care of
ขอตัดไปตอนที่ไปที่ร้านพิซซ่าเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับต่อไปก็ไปที่ตรงนี้ เราต้องเลือกอาหารสักอาหารหนึ่งเลือกอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บอกให้เราเลือกถูกหรือแพงนะครับอ่ะเลือกสัก2 ดอลลาร์ไป แล้วก็กดออกขอเปลี่ยนหมดแล้วกัน ภารกิจนี้มันดูฮาหน่อยก็คือมันมีปืนพกใช่ไหมแต่ คน
Give up the money. This a raid.
เด็กเสิร์ฟ
Not this again.
พิซซ่าหรือเปล่าไม่รู้
It ain't me, fool.
No one else is that small.
โอ้อะไรมาอีกแล้วเหรอฮะ
I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy.
อะไรของ มึงเนี่ย
Let's get up out of here.
ไรเดอร์
Same old CJ.
โอ้อะไรวะ
Buster. Straight buster.
แต่
Oh,
ชี้หายมันมีซองเร็วไอซีเจ
This pizza parlor's no pushover.
แกไม่สามารถหนีฉันได้หนีได้เว้ย
What you
มึงไม่น่าไปเลย มึงไม่น่าเลยไอ้ไรเดอร์ เขาจำไม่ได้แล้วแหละ ที่หายเพลงลิขสิทธิ์ เออ ตังนี่ช่องก็โลนี้ ไม่เอานะเพลงไม่ลิขสิทธิ์อีเหี้ยเพลงลิขสิทธิ์ แกไม่บอกอะไร อีไม่ลิขสิทธิ์ไอ้ อ่าโมจิกโดจิกเตกโตยอาจีกาไม่เดี๋ยวช่วยอยู่สิกันเลยโตย ไอ้มึงตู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 ตี ตูตูตู โอเคก็ ก่อนที่จะพากไม่ต้องพากแล้วแหละก็คือ เพลงน่าจะพี่ตะกี้ที่กูร้องแบบพูดมั่วๆก็คือลิขสิทธิ์ไอ้เว้น ถ้าลิขสิทธิ์ขึ้นมาอันนี้กูซวยนั่นน่ะคิด แปลกๆอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้มีบั๊กอะไรนี่หว่าหน้า CJ ก็เหมือนเดิม โอเคไว้ก็ไปทำภารกิจของพี่ไรเดอร์ ถ้าภารกิจ โอ้ยก็มาดิกูอ่ะนักบาสระดับโลกระดับโลกหรือระดับเองวะ โอ้ดีน้องชาย
I told you that, bro.
เฮ้ย
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
ไม่เอานะ ไม่อ่ะ
We gotta go hit up the hood.
นี่
Hey, CJ.
Let them know you back on the set.
CJ กับ
The Johnson brothers
ไปพ่นสเปรย์ไหม
again.
จอฉัน
Take this paint and go hit shit up.
เอาไปพี่พ่นสเปรย์
Start with our own set
เราต้องไปพ่นสเปรย์เพื่อขยาย
We spread out, take the whole
ใช่ขยายอาณาเขต
Already spread
มาดิอ้วนกูแข็งแกร่งอยู่แล้วมึงก็มา
Pork chop. Hey, wait up.
เฮ้ย
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Okay, เดี๋ยว
Oh, ease up, little man.
เดี๋ยวพี่ตามไปเองโอเค
It's been difficult. You wanna drive?
Okay.
Yeah, for sure.
ถ้าเราพ่นสเปรย์ครบ100อันเนี่ย เราจะได้ปืนเต็มแล้วบ้าน CJ หรือเซฟแรกของเราแล้วกันนะ ดามูเดี๋ยวถ้าเพลงลิขสิทธิ์จะร้องแบบ ที่ตีตีจะสั้นดีแต่ไม่ได้ไอแต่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 สั้นเนี่ยแต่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 อ่ะอ่ะ ไม่รู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เพราะว่าไม่รู้จะปิดเพลงยังไงดี เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยว EP หน้าก็จะปิดเสียงเพลงและอาจจะลิขสิทธิ์ได้
As I tag this up.
เมื่อกันพูดสเปรย์มันก็พูดอย่างนี้นะ โอเค น่าจะได้
There's another two baller tags in the hood.
เอา ปะยังเหลืออีก
You go get
สองที่ โอเค
and I'll keep the engine running.
เกมมันบั๊กอะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรวะ คืออะไรของมันวะ มาวะ โอเคนะโอ้ไปหาสวิตช์ที่รถยนต์ ภารกิจนี้ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเลย เพราะว่ามันคือภารกิจช่วงแรกๆเดี๋ยวทำภารกิจนี้เสร็จแล้วก็ไปทำอีกสักภารกิจหนึ่งแล้วก็จบคลิป ก็คือก็ไม่รู้ดิจะทำยาวได้หรือเปล่าว่า เพราะต้องก็แบบแบ่งไว้หลาย EP หน่อย เพราะว่า เพราะเดี๋ยว คือผมเป็นคนแบบว่าจะทำคลิปอะไรก็ต้องไม่ได้ศึกษามาก่อนคือ ไปคิดเออเองแล้วก็เอาประสบการณ์ที่เคยเล่นมา เอาประสบการณ์ที่เคยเล่น GTA san มาเนี่ยเละมาคิด
CJ, I warned you.
แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงเขียวๆคืออะไรนะ คืออะไรก็ไม่รู้ มา อุ้ย
I'ma give you a lesson.
โอ้โห
You hit this up here, and I go up and do another hood.
ไอ้พ่นสเปรย์ตรงนั้น ยังเหลืออีก3ที่ โอเค ที่นี่คือที่ที่1ตรงนี้ ต่อไปก็ ต่อไปก็ง่ายๆ เราไปตรงนี้ใช่ไหม จะมีพวกแก๊งบนหลาดอยู่ แก๊งบนหลาดเนี่ยคือน่าจะเป็นที่ของมัน
What the fuck?
อะไรด่ามากูทำไมด่ากู
That fool!
ไปไกลไป กูจะไปพ่นสเปรย์ละ อันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยว ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ไม่รู้เพราะว่าผมลองนะมันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรตอนนี้เดี๋ยวก็ลองดูไปก่อน โอเคนะครับก็ มาปีนแล้วก็อีกที่ที่ต่อไปก็ตรงนี้ มา ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะเพราะมาที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีเสียงอะไรมาก โอเคสวิตบอกให้เราไปขึ้นรถเร็ว หรือว่าคือกูต้องขับเองอยู่ดี ก็จะมีแค่ภารกิจเดียวเหรอมั้งว่าที่เราไม่ได้ขับรถอ่ะ ก็คือไอ้ภารกิจบิ๊กเราค่อยบอกดีกว่า เดี๋ยวเล่นถ้าผมเล่นเดี๋ยวก็รู้กันเอง
Why you hitting people?
มาถึงที่บ้านแล้ว ดี มีไงโคตรเท่
Like riding bike, ain't it, boy?
นั้นผมข้ามเลยดีกว่า โอเคข้ามแล้ว แล้วก็ภารกิจของพี่สวิตต่อ
Hey, you gotta keep it real, man.
เฮ้ย เฮ้ย
Man, nobody give a shit about the hood.
ผู้ชายแท้เว้ย
I do.
All they do is sell yay and rumor.
มันเหมือนจะคุยอะไรบางอย่างนะว่า
Crack ever made a gang tight.
หาอะไรกินแป๊บ
What's up, y'all?
What's up, CJ?
โอ้ยเว้ย
What's crack? Man, all they care about is smoking and money.
What's up? นักก่อ ข้าม
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
ยิน ดี คือตอนสมัยเด็กเนี่ย คือผมก็มีคอม ก็มีคอมพี่ผมอ่ะ
Hood's all messed up, huh?
ก็คือแบบว่า
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
คือผมเล่นแล้วใช่ไหม คือ ที่ผมเล่นไม่เป็นแต่ว่าไม่รู้ผมเล่นเป็นได้ไงนะ
One of the families ain't up on it.
เล่นจนจบอะ
Sweet,
โดยที่ไม่ได้ดูใครเล่นเลย
know yours truly.
แบบไม่ ได้ดูใครสนุก
Grove Street don't bang no more.
เนื้อเรื่อง หรือว่าเล่นให้เล่นแบบ
Yeah, get blown.
For sure.
แต่ละตอนแบบตอนที่1ตอนที่2ไปตอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ดู
Hey, slow down, fool.
เล่นเอง
You don't even know which store it is.
ในคอมนะไม่ใช่มือถือ ในมือถือแบบเล่นแบบอย่างกะอย่างกัง
This it? Yeah, this it right here.
เลย
Open up.
เฮ้ย เปิดประตูสิ ไม่รู้ดิ
Open up.
เปิดประตู
Fuck is it?
อะไรวะ
CJ.
เฮ้ยซีเจ มึงกลับมาแล้วเหรอ
Get the fuck out of here. Wait, hold up, man.
โอ้ยเว้ยได้
What happened to for life, nigga? The only thing
งั้นขอข้ามเลยละกัน
Through the hood and
เพราะบางภาษา เพราะผมก็แปลออกได้นิดหน่อย
Man, what a
คือผมจะแปลไม่ถูกต้อง100% เลยแหละ เดี๋ยวต้องดูแบบถ้าดูแบบสีหน้าว่ามันโมโหหรือเปล่า ถ้ามันโมโหก็จะแบบอุ๊ย โอเคครับ ก็ไป คือภารกิจนี้เราต้องไปจัดการพวกขายยาในละแวกแถวบ้านเรา
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
โอเคมา เราสามารถใช้ก็ได้ใช้ปืน
Partner, I'm working, man. What the
เกลียดแหละแค่ใช้ปืนเดียวหัวแตก
Man, I know this
ถือจะเล่นง่ายกว่าเยอะ
Punk used to
ผมเคยบอกไปคลิปก่อนแล้วก็คือใน GTA EP 1 อะคือมันเล่นง่ายกว่าจริง
Tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
ๆเฮ้ย จะถีบเลยไหม
Man, are you a buster?
ถีบเลย โอ้ย
Hey, grab hold of that bat over there.
ก็คิดว่า
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know Ballas a pussy.
ตำรวจ
Man, you can smell the crack in a
โอ้ มา เป็นที่นี่แหละสิ
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
รีบเข้าเถอะก่อนที่ตำรวจจะมาลากคอกู เอ้าซีเจจะปีนเพื่อ
Good afternoon, Baller dope pushers.
ไอ้พวกดอลลาร์
Grove Street OGs come to do damage.
มาแล้วเว้ย เฮ้ย อะไรกันวะ
Fuck them Grove Street fools.
Go to
Grove Street going down.
อย่างนั้นเหรอ
I'ma mess with your nervous system.
ก็ช่วยดิ ไม่ได้ดู มานั้นก็กลับไปที่ร้านของสวีท
Now Ballas know Grove Street family's on their way back up.
โอ้ยตำรวจ
I'm a few ages older. Got hair on my For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Oh man, they gonna be mad at us.
I warn the game later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
ถ้าไม่มีอันนี้งง
Now that the base ain't getting pushed up in their faces,
งั้นผมขอฆ่าไปเลยแล้วกันนะ ฆ่าไปตอนที่ไปเซฟ มาแล้วก็ไปเซฟกัน ก็คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ถึง 300 ผู้ติดตามแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำอีก บายบาย ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ